รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC AWARDS ด้านบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยมประจำปีการศึกษา 2564 ผู้ขอรับรางวัลนางธิดารัตน์ เกาประโคน วุฒิการศึกษา ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเคมี มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2559 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านโคกยาง สปป.บุรีรัมย์เขต 3 อายุราชการ 6 ปี 10 เดือน ข้าพเจ้ามีประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน คุณลักษณะของครูและการจัดการเรียนรู้ ครูมีลักษณะประชาธิปไตย ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อนักเรียนเท่าเทียมกัน ครูใช้เทคนิคและทักษะการสอนเหมาะสม ข้าพเจ้าเลือกใช้ 9 ทักษะสำคัญดังนี้ 1. ทักษะการนำเข้าสู่บทเรียน 2. ทักษะการใช้วาจากิริยาท่าทางในการสอน 3. ทักษะการอธิบาย 4. ทักษะการเร้าความสนใจ 5. ทักษะการใช้คำถาม 6. ทักษะการใช้อุปกรณ์การสอน 7. ทักษะการใช้กระดาน 8. ทักษะการเสริมกำลังใจ 9. ทักษะการสรุปบทเรียน ครูปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม ใช้ระเบียบกฎเกณฑ์ที่ทุกคนยอมรับ ครูและนักเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน การวางแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์ความพร้อมของสื่ออุปกรณ์ ออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นบูรณาการ ออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนรู้ตามธรรมชาติของแต่ละวิชา จัดกิจกรรมให้ครบถ้วนตามธรรมชาติวิชา และความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยเน้นให้ฝึกทักษะและกระบวนการคิด จัดกิจกรรมหลากหลายวิธีและเหมาะสมกับผู้เรียน ใช้สื่อการเรียนรู้เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน ใช้เครื่องมือ ประเมินผลเหมาะสม การจัดการชั้นเรียน ติดตามพฤติกรรมของนักเรียนและแก้ไขสถานการณ์ได้เหมาะสม จัดชั้นเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย กำหนดระเบียบวินัยในการเรียนรู้และการอยู่ร่วมกันในชั้นเรียน สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ มีทักษะในการดึงดูดความสนใจผู้เรียน มอบหมายงานตามความสามารถของนักเรียน การจัดบรรยากาศทางกายภาพ จัดสถานที่อำนวยความสะดวกสนองต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ จัดสื่ออุปกรณ์สอดคล้องกับกิจกรรม จัดแหล่งเรียนรู้สอดคล้องกับกิจกรรมและความสนใจของผู้เรียน ฝึกให้นักเรียนได้รับผิดชอบในการทำความสะอาดและฝึกการทำงานร่วมกัน การวัดผลประเมินผล มีเครื่องมือวัดผลประเมินผลด้านการจัดการชั้นเรียนอย่างเหมาะสม ใช้วิธีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย นำผลการประเมินมาพัฒนาการจัดการเรียนชั้นเรียน เผยแพร่ผลการพัฒนาการจัดการชั้นเรียน นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์คิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ เด็กหญิงกมลชนกจันสุข ได้รับรางวัลเหรียญเงินในการประกวดคลิปวิดีโอในศตวรรษที่ 21 เด็กหญิงสุวิชยาชาญอักษร ผ่านการทดสอบความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ ในกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ข้าพเจ้าได้เข้ารับการพัฒนาตนทุกปี ปีละไม่ต่ำกว่า 100 ชั่วโมง โดยนำความรู้มาจัดการเรียนการสอนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนครู มีการจัดทำนวัตกรรมการสอนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ Google Classroom ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ปีการศึกษา 2564 มีการจัดทำสื่อ CAI เพื่อการสืบค้นของผู้เรียน และมีการจัดทำรายงานการวิจัยอย่างน้อยปีการศึกษาละ 2 งานวิจัย เพื่อนำผลการวิจัยไปพัฒนาผู้เรียนต่อไป โดยมีนางนารีคุณวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกยาง เป็นผู้ให้คำปรึกษาและอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดี